ทรงเดียวยาวเลยตั้งแต่เช้าเย็นเย็นอะไรเงี้ย
มันไม่มีให้ผมให้ทรงอื่นแล้วล่ะลูกค่ะ
ไม่สามารถก้าวได้ค่ะ
มีอยู่แค่นี้แหละค่ะลูกก็มูกันนิดหน่อย <laughs> ใช่ใช่
แล้วก็มูด้วยไหว้พระกันสุดฤทธิ์ทุกคน ไหว้ทั้งไหว้พระทั้งเปิดไพ่ทั้งทุกอย่างว่าแบบจะได้จัดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเขาได้ให้สองคนก็ให้เขาแต่งกันสองคนแล้วก็เข้าบ้านเลยจบ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วว่าใช่
เออก็เลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา
อืม
รีวิวหลัง
เรื่อง
จบงานแต่งงานไปแล้วนะคะ
อื
ก็เห็นหลาย
ม
ๆ คนอยากรู้เรื่องแบบ budget อยากรู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
แล้วก็ อะไรที่ควรทำกับไม่ควรทำเนาะก็
ขั้นตอนต่าง
ใช่จะมาบอกว่า do's and don'ts เวลาการจัดงานแต่งเนาะในการจัดงานแต่งหรือว่า
ๆอ่ะ
process เนาะว่า
อ่าฮะ
ควรเตรียมตัวยังไงแล้วอะไรที่ไม่ควรกับอะไรที่ควร
อืม อันนี้สำหรับเฉพาะเออเราเองนะอ่า
คู่เราใช่ อันนี้สำหรับแค่คู่เรากับเต้นะ
ใช่ เพราะบางคนเขาอาจจะชอบมากกว่าก็ได้
ชอบอืมอันนี้ในประสบการณ์ที่เราประสบเองจริง
อืม
ๆ เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาแชร์ในมุมมองของเรา
ใช่ ใช่
เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกัน
ค่ะ อ่ะไหนลูกเล่าสิคะว่ามันเริ่มต้นเริ่มแรกเลยเนี่ยมันต้องอะไรบ้าง
process อ่ะก็พอสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะมีงานแต่งงานใช่ไหมก็อย่าง
อืม อ่าเราดูฤกษ์ใช่ไหมฤกษ์งามยามดี
อย่างแรกเลยก็บางคนเขาอาจจะมีฤกษ์ฤกษ์ก็คือไปดูจากซินแสหมอดูหรือพระอาจารย์หรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้สายมูหรือไม่ได้สายแบบว่าพิธีมากก็เป็นฤกษ์สะดวก
อ่า เออใช่ ไม่คิดไม่คิด มาไม่คิดเยอะอืม ใช่
พอเราได้วันได้อะไรปุ๊บเราก็ต้องติดต่อกับ planner คือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าการมี wedding planner เป็นอะไรที่ช่วยเราได้มากแบบมากๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเพราะว่า
อืม ใช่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 
เขาช่วยคิดช่วย organize ช่วยติดต่อทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าบางอย่างเราไม่สามารถที่จะล้วงลึกไปถึงตรงนั้นได้เขาให้
อืม อืม ใช่แล้วเขารวดเร็วด้วยนะเออเขารวดเร็วด้วย
ใช่เขาให้คำแนะนำเราได้ดีมากๆ
อืม
อย่างของเรา wedding wedding planner ของเราตอนงานเช้าเราคือเราคือพี่เก่งนะคะ Wedding is me เนาะ
อ่า อ่า เก่งสมชื่อ
อันนี้คือเก่งสมชื่อ
บอกเลยต้องยอมรับอืม
ใช่คือบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งมาก ๆ ที่แบบว่า
อืม
ช่วยเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่จัดงาน
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าไม่มีพี่เก่งก็คือแทบจะคิดไม่ออกเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วพี่เก่งก็น่ารักมาก คืออยู่ช่วยเราจนถึงแบบแม้กระทั่งงานบ่าย พี่เก่งก็ช่วย
อืม
organize ช่วยติดต่อ
อืมหืม
กับทางคุณเพร์ลด้วยซึ่งคุณเพร์ลก็จะเป็น
เออ
organize ช่วงงานบ่าย
อ่าฮะ
เนาะคุณเอ่อคุณเพร์ลไพลินเดี๋ยวยังไงจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ ทั้งพี่เก่งแล้วก็คุณเพร์ลเนาะ
อ่า
ก็คือเต้เลือกเป็นทางคุณเพร์ลช่วงงานบ่ายส่วนของเราเราใช้พี่เก่งนะคะ
อ่า อืม อ่า
ก็คือบอกเลยว่าที่สุดแล้วอะ
เก่งจริง
เนาะ เพราะว่างานการจัดงานในยุคนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเลยทุกคน
ๆอืม สมัยมีไม่มี
เออ
คิดเองเออเองจัดเองเลยอืม
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเพื่อนจัดงานในช่วงโควิดพอดีอะมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก
อืม
เพราะว่า
โอ้มาก
ไม่สามารถพิจิตได้เลยว่าจะสามารถจัดได้ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้รู้รู้เลยว่าควรมี plan A plan B
ถูกต้อง
ซึ่งตอนแรกเรากับเต้ก็ไม่ได้มี plan B ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าเรารู้เร็วว่าเราจะจัดงานเมื่อไหร่
อืม อืม อ่า
สมมติว่าเรารู้แล้วตั้งแต่เมื่อแบบปลายปีที่แล้วว่าเราจะจัดงานตุลาปีนี้ไอ้ปีเออปีที่ผ่านนี้ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
อ่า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  ปีนี้ปีเออ
ก็เลยทำให้เรามีเวลาที่จะ plan
เราคุยกันสู่ขอกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วรู้แล้ววันเนี้ย
ใช่เรารู้แล้วว่าเราเราจะต้องจัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา
ใช่
เราก็เหมือนมีมีฤกษ์แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็มีระยะเวลาเกือบค่อนข้างนาน
อืม นานใช่
เนาะเกือบปีที่จะเตรียมตัว
ใช่ อืม
ก็เริ่ม plan มาเรื่อยๆจนกระทั่งมี wave สองหรือสามเนาะ
ใช่ใช่
ที่มีโควิดรุนแรงมากเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาทำให้ก็ต้องเปลี่ยนไป
อืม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  ใช่
เช่นแบบมีล็อกดาวน์โรงแรมปิดไม่สามารถจัดงานได้เกินห้าคนซึ่งเป็นอะไรที่เครียดมากทุกคนมันมันมันเครียดมากๆอ่ะแต่พี่เก่งก็บอกไม่เป็นไรเราเราจัดของเราไปเราบอกมาหลายหลายคลิปแล้วคุณต้องยึดมั่นและยืนหยัดว่าคุณจะจัดงาน
อืม เออ จริง อืม ใช่ใช่ใช่
คืออย่า panic
ใช่แค่ไหนแค่นั้นสุดท้าย
ใช่คือเรากับเต้คือเลยมานั่งคุยกันว่า
อืม อืม
จัดเท่าที่ได้
เออ
จัดเท่าที่แบบ
เขาอนุญาตอ่ะอ่ะใช่
เขาอนุญาตจริงๆแล้วก็เอาเท่าที่ไหว
อืม อ่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเลื่อนเพราะถ้าเลื่อนมันจะกลายเป็นว่ามันเลื่อนไปอีกเลื่อน
ใช่ เพราะเราเลื่อนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเลื่อนแล้วเลิกจริงๆเขาแต่ปีที่แล้วนี่เราก็เลื่อนมาปีนี้ถ้าเขาได้ให้สองคนก็ให้เขาแต่งกันสองคนแล้วก็เข้าบ้านเลยจบ
ใช่ ใช่ เรา
<laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วว่าจะให้ทำยังไงได้อ่ะ
เออก็เลย ก็เลยประมาณว่าแบบเออแล้วถ้าสมมติว่าคุณยึดมั่นและแบบแน่วแน่แหละว่าคุณจะจัด
อืม ใช่ เราก็ลุยไป
plan ทุกอย่างก็ลุยต่อไปเรื่อยๆอ่ะก็อ่ะพอมีมี
ไปเรื่อยๆอืม
wedding planner ก็อย่างที่บอกว่าควรมี
อืม
wedding planner ถ้า
มากๆเลย
ใช่ก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องพี่เก่งก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าให้เราแนะนำก็แนะนำมากๆว่าแบบพี่เก่งช่วยได้เยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ support
ใช่ อ่า ใช่ใช่ในทุกๆเรื่อง
support เราได้ทุกๆเรื่องจริงๆแบบว่าคิดอะไรไม่ออกพี่เก่งค่ะช่วยน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่บางทีจิตตกเนี่ยบางทีจิตตกอ่ะโทรหาพี่เก่งเขาก็มาบอกมีมีพี่เก่งบอกว่าเอาน่ะน้องเราลุยไปจนถึงวันใกล้ๆน่ะอ่ะ
เออก็จะ ใช่ จนอาทิตย์สุดท้ายอะทุกคนแล้ว plan ก็เปลี่ยนจนสามวันสุดท้ายก่อนงานไม่ใช่สามวันด้วยซ้ำเกือบสองวันวันถึงสองวันด้วยซ้ำที่ที่เปลี่ยนจำนวนแขกอะแบบ
ใช่ ใช่ อืม จริง เอออะไรประมาณเนี้ย ใช่ใช่ใช่
ก็คือเชิญแขกจนวินาทีสุดท้ายอะทุกคน
ใช่ จากยี่สิบห้า
จากยี่สิบห้าอะตอนแรกพอเสร็จปุ๊บยี่สิบห้าก่อนตอนแรกห้าคน
อ่ะ อืม เออห้าคนก่อนอ่ะห้าคน
ตอนแรกห้าคนจากห้าคนเป็นยี่สิบห้าจากยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ
เออยี่สิบห้า อ่า
แล้วก็จาก final สุดท้ายได้เป็นร้อยแล้ว
และตอนแรกเนี่ยโรงแรมปิดด้วย
ใช
ยังไม่รู้เลยว่าโรงแรมอ่ะเขาจะอนุญาตให้เปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้ยเครียด
่ ใช่ ก็มาเปิดในเดือนนั้นแหละที่เพื่อนจะแต่ง่งานก็
ใช ใช่
น่าจะ week เกือบ week ที่สองอะว่าโรงแรมอนุมัติว่าจะเปิดให้บริการนะ
อืมอืม อ่า แล้วก็มูกันนิดหน่อย
แล้วก็มูด้วยไหว้พระกันสุดฤทธิ์ทุกคน
ใช่ใช
ไหว้ทั้ง่ไหว้พระทั้งเปิดไพ่ทั้งทุกอย่างว่าแบบจะได้จัดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เอออ่ะก็พอโอเค
อืม
อันนี้สำหรับ do's นะคะว่าควรมี wedding planner เนาะพอถัดมาปุ๊บมี
อ่า
wedding planner ปุ๊บเรื่องชุด
อ่า
เรื่องชุดก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าควรหา reference ให้มากที่สุด
อ่า
ก็เปิดแอปเลยค่ะ Pinterest
อ่าใช่
<laughs> หรือว่าถ้าใครมีแบรนด์ในใจอยู่แล้วอ่ะก็
อืม
เข้าไปศึกษาเข้าไปดูแล้วก็เหมือนพยายาม
ใช่ใช่
gather ไอเดียให้มากที่สุดแล้วเข้าไปคุยกับทางดีไซเนอร์
อ่า ใช่ก็เหมือนตอนลูกอ่ะตอนแรกจะเอา Off-White
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เพราะเขาก็บอกเลยว่าผิดแผนละเขาก็บอกเลยว่าเออไม่มีช่าง
ผิดแผน อ่ะ ไม่มีช่าง
แล้วมาเป็นงานใหญ่เขาขอไม่รับทำอ่าเขาก็ต้องคิดใหม่ละต้องเอาแบรนด์ไทยแล้วการจบอ่า
ใช่ อ่าถูก คิดใหม่ ถูกเราก็เลยจบที่โอเคเป็นพี่หมูอาซาว่าในงานเช้าแล้วก็ตอนงาน
อ่า
reception ก็เป็นวาทิตอิทธิ
อ่า
ก็คือทั้งสองงานอ่ะเพื่อนก็จะแยกเลยว่าโอเคงานเช้าเพื่อนตั้งมั่นเลยว่าอยากให้เป็นสูท
อืม อืม
พอเป็นอยากให้เป็นสูทปุ๊บเราหา reference ให้เยอะที่สุด
อืม
พยายามศึกษาทำการบ้านอ่ะทุกคนดูรูปไปเรื่อยๆหาอะไรก็แคปมาไว้แคปเก็บเป็นอัลบั้มในมือถือเลยอ่ะแล้วก็สร้างอัลบั้มแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
wedding อ่ะ
เออ
ไว้ว่าโอเคพอเราไปคุยกับดีไซเนอร์เราจะได้มีเหมือนไอเดียว่าเราชอบแบบนี้แบบนี้นะแล้วเวลาคุยกับดีไซเนอร์พูดทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเอง
อ่า อืม
เช่นถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ที่เรารู้จักกันมาก่อนหรือว่าไม่ได้เขาไม่ได้รู้จักตัวตนเราอะอย่างของพี่หมูเงี้ยพี่หมูรู้จักเราตั้งแต่เด็กพี่หมูจะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรพี่หมูจะรู้สไตล์การแต่งตัวเรามาตลอดพี่หมูจะรู้ taste
อืม อืมฮึ ใช่ ใช่ใช่
ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรซึ่งอันเนี้ยโชคดีก็เลยไม่ได้ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืมใช่
หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งทำการบ้านกันเยอะแต่อย่างของคุณอาทั้งสองคนทั้งออของแบรนด์วาทิตอิทิอ่ะ
อืม อืม
เวลาไปคุยอย่างเงี้ยกับอาอาร์ตเขาก็จะแนะนำว่าให้พูดทุกอย่างที่เราชอบ
อืม อ่า
แล้วอะไรที่เราไม่ชอบพูดความจริง
เออ ใช่ใช่
เนาะพอคุณอาสเกจมาให้ห้าภาพ
อืม
เลือกมาสักสองอันก่อนแล้วก็มาชั่งน้ำหนักว่าชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนแล้วพอเราเลือก
อืม อืม
final ปุ๊บก็บอกเลยว่าชอบอันนี้ค่ะแต่ไม่ชอบตรงนี้ตรงนี้ให้คุณอาช่วยปรับตรงนี้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะพูดความจริงนะทุกคนอย่าเกรงใจ
เออ เออ ใช
เพราะมันเป็นอะไรที่แบบ
่
once in a lifetime จริงๆอะแบบครั้งเดียวในชีวิต
ถูกต้องใช่ใช่แล้วแกก็น่ารักแกนาทีสุดท้ายอ่ะบอกเลยนะให้บอ่กความจริงอาชอบไม่ชอบให้บอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันแก้ไขไม่ได้แล้วอะ ใช ใช่อย่าเกรงใจเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือถ้าไม่ชอบแก้ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงฝีจักร
ใช่ ใช่ เออใช่ใช่
เนาะแก้ตั้งแต่ตรงสเก็ตก็เลือกชุดก็อย่างที่บอกว่าทำการบ้านบ่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องชุดก็คือให้ไปลองจนวินาทีสุดท้าย
อืม ใช่
ไปลองจนแบบของเรา
นี่เก็บนี่นะโอ้โห
เก็บจนวัน
สามนิ้วสี่นิ้วอะมาเรื่อยๆอะจนคุณอาบอกไปทีก็เก็บทีไปทีเก็บทีนะ
ใช่ เออ จนวันถ่ายวันจันทร์ลูกไปลองวันจันทร์แล้ววันพุธคืองานใช่ก็คือลองวันจันทร์วันสุดท้าย
มะ ใช่ ใช่ สองวันไงใช่ใช่ อืม
แล้วคุณอาก็ส่งชุดมาให้วันพุธ
ใช่
ซึ่งก็คือวินาทีสุดท้ายจริงๆคุณอาบอกว่าเอาให้แบบเสด็จเลยสุดท้ายแล้วก็
อืม สุดท้ายเลยเออให้เสด็จจริง
ถ้าไม่ได้จริงๆคุณอาเขาก็เลยปรับแก้แก้ปรับแก้ให้โดยการใส่คอเซ็ตข้างในแล้วรัด
ๆเออ เออ
เพื่อที่มันจะได้กระชับขึ้นแล้วเวลาพอไปถึงหน้างานมันรูดได้ไง
เออใช่ใช่
จะได้เหมือนแบบอันนั้นคือแก้แบบเออเฉพาะงานเพื่อที่ว่าเพราะของฉันเป็นเกาะอกมันจะได้ไม่หลุดหา
กันเหนียวกันเหนียวอีกอีกชั้นหนึ่ง อืม
ref แล้วเรียบร้อย
จ้ะ
พิธีการ
อ่า
คุยกับผู้ใหญ่ให้เรียบร้อย
ใช่
เรื่องพิธีการ
เพราะแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่จริงๆแล้วสิ่งที่ควรทำคือเอาทั้งผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายมานั่งอยู่ด้วยกัน
มานั่งคุยกัน
ใช่มานั่งคุยกันแล้วก็เหมือนคุยกันว่า โอเคกับสิ่งนี้นะ
อืม
โอเคกับพิธีแบบนี้นะ
อืม
ไม่โอเคกับอันนี้นะ หรืออะไรที่ควรตัดเราตัด
อ่า
หรืออะไรที่แบบทางฝ่ายเจ้าบ่าวอยากเพิ่มพูดเลย
เพิ่มไปเลยใช่
หรือว่าอะไรที่ฝั่งเจ้าสาวอยากได้เพิ่มพูดเลยเพื่อที่ว่าพอเราสองคนบ่าวสาวจะไปคุยกับ
ใช่
planner อ่ะมันจะได้ทุกอย่างมันจะได้ง่ายขึ้น
อืม ง่ายขึ้น
ไม่ไปแก้ไขที่หน้างาน
ใช่ใช่
เนาะพอพี่เก่งจะพูดตลอดว่าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะลูกแบบ
เออ
ทุกอย่างต้องผ่านป้าม้าผ่านมีก่อน พอผู้ใหญ่โอเค
อืม
จบ
อืม
พิธีการตรงนี้มาไม่เอาโอเคพิธีการตรงนี้มีโอเคจบอย่างของเราอย่างเงี้ยเราก็ตัดตอนไปหลายอย่าง
อืม อืมใช่
เพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยเราก็ไม่ได้อยากให้แบบคนอยู่เยอะหมู่มาก
ใช่ ใช่
เราก็เลยมีแค่พิธีสวมแหวนแล้วก็ถังแต๊
อ่าใช่
ก็คือยกน้ำชา
ก็เลยไม่มีการเลี้ยงพระตอนแรกก็นิมนต์ท่านไว้แล้วใช่
ใช่เป็นพระอาจารย์ที่สนิทกันที่บ้านแล้วท่านเข้าใจเลยว่า
ใช่ท่านก็เข้าใจเลยแหละว่าอาจจะงดพิธีตรงนี้ไป
เออเราก็ติดเราก็เลยตัดตรงเรื่องพิธีสงฆ์ออก
อืม
แล้วก็ไม่มีพิธีตักบาตรเพราะจริงๆตอนแรกก็มีช่างแต่งหน้า
ใช่ค่ะ อ่า อืม
เรื่องช่างแต่งหน้าก็เป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากอืมจริงๆอย่างของเพื่อนเองเพื่อนอาจจะโชคดีว่าเพื่อนแต่งกับมดมาตลอดอะไรเงี้ย
มากมาก ใช่ รู้ใจ
คุณมด X นะคะ
เมคอัพ <laughs> ใช่ใช่
คุณมด X Make Up นะคะก็คือแต่งกับนางมาตลอดก็เลยจะรู้ว่าอะไรที่เข้ากันเหมือนเราจูนกันติดอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยทำให้ทำงานได้ง่าย
แล้วเราก็พูดตรงๆ เฮ้ยเติมนิดนิดนึงอุ้ยไม่เอาลบออกอะไรเงี้ยเพราะดูแล้วแบบว่าตาเขาเป็นคนตาคมไง
ใช่ อันนี้ไม่เอาเออ
แล้วพอเสร็จปุ๊บแม่จะเป็นคนคอยชึบอีกทีอุ้ยไม่ได้ลูกมด
อืม
อย่าทาใต้ตามาก เพราะว่าเขาเป็นคนตาเข้ม
ตาดุ
แล้วเดี๋ยวพอเติมอันนี้คือบอกได้หมดเลย แล้วเราจะต้องแบบมีการซ้อมแต่งหน้า
อืม
เพราะว่าไม่ได้ซ้อมแต่งหน้านี่นะโอ้เป็นอะไรที่พลาด
ใช่
ต้องซ้อมก่อนเลย แล้วมดเขาพูดก่อนเลยว่าเขาขอซ้อม
ขอซ้อมหนึ่งที
สื่อซ้อมหนึ่งทีเพื่อว่า
ใช่
ชอบไม่ชอบมันจะได้แก้กันวันนั้นอ่า
ใช่ ก็เราก็เลยมีอากขนาดนี่เราสนิทกันนะขนาดว่าใช้กันมาตลอดนะ
อะไรเงี้ย ใช่
เราก็ยังมีต้องแบบซ้อมกันเลยใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าพอถึงวันจริงจะได้แบบ
อืม มีแก้บ้างด้วย
อ่ะ เป๊ะ
ไม่เสียเวลาเป๊ะ
ใช่ แต่แต่อย่างทรงผมของเราเราอาจจะง่ายหน่อย เพราะว่าด้วยด้วยเราผมสั้น
อืม ใช่
ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะ เราก็เลยไม่ได้เรียกพี่ดุลมาซ้อมเราเองเราไว้ใจพี่ดุลอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่า
เออ
เราก็เคยถ่ายงานถ่ายแบบกับทางพี่ดุลอยู่แล้ว ทรงผมของเรามันไม่ได้ยาก
แล้วลูกก็คิดไว้อยู่แล้วว่าลูกจะเอาแบบไหนอืม
ใช่ใช่ แล้วก็ อย่างที่บอกหา ref เยอะๆเนาะหา
ใช่ใช่ใช่
ref เยอะๆ แล้วก็ลองทำเอง เพราะว่าของเรามันง่าย
อืม
เราก็แบบลอง
ใช่ใช่
wet look เองว่ารอดไม่รอด พอรอดปุ๊บ รู้แล้วว่าเดี๋ยวพอวันที่พี่ดุลทำมันต้องสวยจริงๆอะ
อืม อ่าใช่
แล้วเราก็โชคดีเราเลือกแค่ทรงเดียว เพราะว่าเรา
อืม
แบบทรงเดียวยาวเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยอืม
มันไม่มีให้ผมให้ทรงอื่นแล้วล่ะลูกค่ะ
ไม่สามารถก้าวได้ค่ะ
มีอยู่แค่นี้แหละค่ะลูกนะ
ใช
เอ่อ
ก็เลยโอเค จบที่ตรงนั้นก็คือเออควรลองช่างแต่งหน้าก่อนวันงานนะคะ
อ่ะ ใช่
เพื่อที่ว่าจะได้แก้ไขกันทัน
ใช่ อืม
เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไทม์ไลน์
อ่ะ อืม
เรื่องไทม์ไลน์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ควรที่จะอย่างที่เพื่อนบอกไปว่าเพื่อนโชคดีว่าเพื่อนรู้ล่วงหน้าก่อนเกือบหนึ่งปี
อ่า
เนาะอยากกระชั้นชิด
ใช่
อย่างน้อยควรมีเวลาสามเดือนอ่ะสามเดือนคือแบบก็แทบกระชั้นชิดแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
หกเดือนเป็นขั้นต่ำเนาะว่า
อืมอืม
แบบจะได้มีเวลาแก้ไขควรควรมีเวลาหน่อยสักหกเดือนแล้วก็มี
ใช่ อืม
backup plan นะคะเพราะว่าดิฉันอย่างที่บอกว่าตอนแรกก็เออไปเหมือนกันแต่พอพี่ไม่เป็นไรพี่เก่งเขาก็เหมือนมีแผน
อืม จริง
B เขาไว้ในใจอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
พอเขามีแผน B ปุ๊บทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลย
อืม
เนาะอันนี้ก็มาแนะนำว่าถ้าแผน A เราไม่สำเร็จเราควรมีแผน
อืม
B
ใช่
อย่างเช่นรุ่นพี่เราเป็นต้นก็คือแผน A คือจัดแค่ที่โรงแรมพอจัดที่โรงแรมปุ๊บเขาเหวอแล้วว่าต่อไปเขาจะทำยังไงต่อ
อ่า อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแผน B ก็คือจัดที่บ้าน
อื
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะคะก็ควรมี
ม อืม
backup plan ไว้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็พอมี backup plan ปุ๊บก็ควรที่จะมีแขกเซต A และ B
เออใช่ใช่
แบบอย่างเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามาตรการมันจะออกมาอะไรอีกใช่ไหมว่าอย่าง
อะไรอีกใช่จะมีระบาดอีกไหม
ใช่อย่างพอเพื่อนแต่งงานไปจบปุ๊บเดือนพฤศจิกาก็คือสามารถจัดคนได้มาก
มากขึ้น
ถึงสี่ร้อยคนมันก็ยิ่งทำอ้าวตายแล้วจากตอนแรกเราเชิญคนแค่ร้อยคนแล้วแล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะก็ควรมีทั้งแบบแขกเซต
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม
A กับเซต B เผื่อไว้เลยว่าโอเคถ้าสถานการณ์มันตึงเครียดแล้วได้แขกแค่นี้โอเคเราจะเชิญเซต
อืม อืม
A
อืม
แต่ถ้าสมมติมันผ่อนปลนปุ๊บอ่ะเรามีเซต B ขยายขึ้นมาอีกก็
ขยายขึ้นมาอีก อืมอืม
จบก็โอเคอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าปลอดภัย
ใช่ ใช่ใช่
มีมีแขกไว้สองเซตจะได้ไม่มาโลกที่หลังแล้วแบบมามานั่ง checklist ว่าอุ้ยเราเอาคนนี้ออกไม่ได้เพราะว่าเราเชิญไปแล้ว
เตรียมไว้เลย A และ B
ถูกค่ะแล้วก็
อืม อ่ะแล้วเรื่องไอ้นั่นอีกค่ะลูกเรื่องเรื่องการ์ดแต่งงานเออมันจะต้องยังไง
เออการแต่งงาน อ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ไปเรื่อง location ก่อน
อ่ะ location อ่ะ
เรื่อง location ก็ควรไปดูสถานที่จริงเออ
เลือกก่อนใจเรา
เลือกไว้ก่อนจริงๆคือตอนนั้นเพื่อนเลือกไว้ประมาณสามที่เนาะแล้วก็ไปดูของจริง
อืม อืม
คือบางคนก็บอกให้ไปดูห้าที่แต่เพื่อนก็รู้สึกว่าแบบ เยอะไปอ่ะเออมันหลายใจเพื่อนก็ไปดูสามสี่ประมาณสามที่เนาะลงไปดูแบบสามที่รู้สึกว่ามีปาร์คในเลิศ
เดี๋ยวมันมันเออเดี๋ยวมันหลายใจ มันหลายใจ อือหือใช่ใช่สามที่ อ่า
มีเอ่อเดอะสยาม
อ่า
แล้วก็มีโฟร์ซีซั่น
Four Seasons เออสาม่ที่
ใช สามที่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่า mood and tone อะไรหลายๆอย่างก็คือชอบที่ปาร์คนายเลิศที่สุดแล้วก็เข้ากับเรามากที่สุดก็เลย
อืม ใช่ใช่
ลงเอยที่ปาร์คนายเลิศนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าควรมี
อือหือ
option เผื่อไว้ว่าเพราะว่าโรงแรมไม่ได้ว่างให้เราแค่คนเดียว
อืม ถูกถูก
เพราะว่าอย่างทุกทุกคนน่าจะรู้ว่าถ้าวันไหนฤกษ์ดีอะโรงแรมเต็ม
จริงจริง
เออ ก็ควรที่จะมี backup ไว้ว่าถ้าสมมุติว่าโอเค
อืม
choice แรกเนี่ยโรงแรมเต็มแล้วเราควรไปที่
อืม
choice ที่สองที่เราชอบ
อ่า
เราจะได้ไม่ผิดหวังเนาะ
อ่าฮะใช่ใช่
อืม ส่วนช่างกล้องนะคะตากล้องก็ควรเป็นคนที่เราชอบจริงๆลองหา contact ลองดูเพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้พวกช่างกล้องต่างๆเขาก็จะชอบเหมือนมีภาพใน
อืม
Instagram ให้ดู
อืม
มีโปรไฟล์หรือขอโปรไฟล์เขาก็ได้ว่า
อ่า อ่า
ขอดูผลงานที่ผ่านมาหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
ว่าที่ผ่านมาแล้วเป็นยังไงแล้วเอามาเลือกเลือกทั้งคู่เนาะว่าชอบไม่ชอบจริงๆสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่รสนิยมอยู่ที่ taste
อืม ใช่ใช่จริง
จริงๆเนาะเพราะอย่างของเราเงี้ยเราชอบหมดเลยสามคนเราก็เลือกไม่ถูก
ใช่แล้วลูกก็ต้องมีถ่ายอันนั้นด้วยนะพรีเวดดิ้งอ่า
พรีเวดดิ้งเราก็เลยอ่ะเราก็เลยเหมือนแบบจัดแจงว่าเราจะเอาใครมาเป็นตรงไหนของเราทีมพี่วิรุณก็เอามาถ่ายพรีเวดดิ้งก็
อืมใครบ้าง ค่ะ
ตอบโจทย์เราทุกอย่าง
อืม
ทีมวิดีโอก็ทางของพี่วิรุณเหมือนกันเนาะ
อือหือ
แล้วก็ทีม main ช่างกล้อง main ของทางงานเราก็คือพี่พศหกสิบหก
อ่า
ก็อันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงคือที่สุดแล้ว
อ่า อืมใช่
แบบรู้มุมรู้ mood ทุกอย่างของเราดีอะไรเงี้ย
ใช่เพราะรู้จักกันมานานอืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราชอบมากอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คือจริงๆแล้วอะทางทีมพี่พศก็มีมีทีม
พี่เกรซ
candid มาให้ด้วยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มีภาพ
อ่า
candid เพิ่มให้แบบว่าเพื่อนเจ้าสาวหรือว่าทางแบบญาติพี่น้องเราก็เลยมีทางทีมของพี่เกรซ
อืม อืม อืม
ให้พี่เกรซมาถ่าย candid ในงานให้เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้แบบทั่วถึงเต็มที่
เต็มที่เต็มที่มีรูปของตัวเองอื่
ใช
ม
ก็นั่นแหละทุกคนพยายามหาช่างกล้องที่ชอบจริงๆแบบ mood and tone เนาะ
ใช่
ขอโปรไฟล์เขามาไว้ก่อน
อ่า
อืมการ์ด
การ์ดอืม
เรื่องการ์ดแต่งงานก็เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมาก
อืมใช่นี่เหลือเต็มเลย
<laughs> คือ นี่เหลือเยอะมากเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่
จริงๆแบบปริ้นออกมาเยอะมากนี่ปริ้นออกมาเกือบสี่ร้อยใบอ่ะคือเหมือนตอนแรกก็คือคุยกับเต้ว่าเออปริ้นออกมาเผื่อไว้ก่อนแต่พอมานั่งคุยกันก็รู้สึกเสียดายว่าเออจริงๆไม่น่าปริ้นเลยเนาะแบบจริงๆน่าจะปริ้นแค่เฉพาะสำหรับผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่
สมัยนี้อ่ะ อืม อืม ใช่ใช่
แล้วที่เหลือเอาเป็น e-card ดีกว่าเพราะสมัยนี้แล้วว่าทุกคนเรารู้สึกว่า
อืม
e-card ก็พอแล้วอ่ะ
แล้วบางคนเขาแบบไม่ต้องอยากเจออ่ะบอกไม่ต้องเลยส่งมาเลยคือง่ายๆอ่ะส่งมาเล่ยอย่างเพื่อนแม่ทุกคนนี่บอกเลยนะไม่ต้องเลยเดี๋ยวเจอกันที่งานส่งมาทางไลน์
เออ ใช ไม่ต้องมา เตรียมซองไว้ที่หน้างานให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออจริงๆแล้วสมัยเนี้ยเรารู้สึกว่า e-card เป็นอะไรที่แบบเหมาะเหมาะสมที่สุดกับเวลานี้เนาะแล้วก็
กับเวลานี้ใช่ใช่
ไม่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
จริง
เพราะตอนนี้ก็กลายเป็นที่รองแก้วไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่ไม่แล้วแล้วทุกคนเนี่ยบอกเลยนะว่าการ์ดไม่มีใครเขาเก็บไว้อ่ะคือเขาก็ดูแค่วันที่แล้วก็สถานที่แล้วพอนั้นบางคนเขาพอดูเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งอืม
อืม หรือบางคนนะใส่ซองกลับเก็บมาให้เราด้วย
ใช่ใช่
แบบอ้าวเอ๊ะเปิดซองมาแบบเปิดซองมาอ้าวมีการ์ดกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ใช่มีการ์ดมาด้วยใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
ก็แล้วแต่คนจริงๆคือน้อยคนมากที่เขาจะเก็บเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ายุคนี้แล้วอ่ะก็ไม่ต้องหรอกอืม
อืม ใช่ อืม ส่วนของลูกเนี่ยมาครั้งเนี้ยบังเอิญมันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาก็เลยไม่มีจัดงาน hen night อ่าเขาก็ตัดงาน
อืม
hen night ของเขาออกไปอย่างเงี้ย
เออด้วยสถานการณ์ด้วยเพราะตอนนั้นก็คือไม่ให้รวมตัวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะมาจัดกระชั้นชิดก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเพราะ
อืม ใช่ใช่ อืมอย่าจัดเลยแล้วกัน
เพราะปกติก็เจอกันอยู่แล้วไม่ไม่ได้ซีเรียสเนาะ
แล้วก็มาคิดแต่ว่าเออเสื้อพงเสื้อผ้าของเพื่อนเจ้าสาวจะตัดยังไงแบบยังไงเขาไม่เปลี่ยนใจเลยนะเขาบอกว่าไม่รู้จะจัดได้หรือเปล่าก็แจกอะไม่รู้อะ
อื ม อืม ยังไงก็แจก
ให้เพื่อนเจ้าสาวอะบอกด้วยเพื่อนเจ้าสาวยังไงต้องตัดนะตอนนั้น ขนาดรู้ว่าเชิญแค่ห้าคนนะตอนนั้นเลยนะเขาบอกเพื่อนเจ้าสาวเลยตัดไปเพราะฉันจะไปมูเขากะเลยนะเขามีความรู้สึกว่าเพราะไปดูหมอมาหลายเจ้ามากเลยแล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดทุกเจ้าเขาเลยมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเดือนตุลาเขาจัดได้แต่สเกลมันไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเขาบอกเพื่อนเจ้าสาวเลยตัดชุดไปเลยไม่ต้องหยุดการตัดนะอืม
อืมก็ให้ตัด ใช่ อืม อืมอืม
เขาก็เลยเอามาเป็นว่าดอกไม
ใช้่
ผ้าเป็นดอกไม้แล้วก็ไม่อยากมีดอกไม้อ่ะเล่าสิเพราะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนั้นเป็นเรื่องดอนเดี๋ยวอันนี้มาถึงการ
อ่า อ๋อเรื่องนี้อืม
อ่ะสุดท้ายของการจำเป็นที่จะต้องทำนะคะก็คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อ่ะ โอ้เออใช่ใช่ใช่
เนาะช่วงเดือนที่จะใกล้ถึงอ่ะก็คือดูแลตัวเองห้ามงดกิจกรรมที่ผาดโผนกลางแจ
ข้ามไป อืม <laughs> ใช้
งเพราะว่าเดี๋ยวมันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนความเชื่อว่าแบบจะเนื้อหอมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุคือ
่ จริงจริงจริง จะคอยเตือนเขาเรื่อยอ่ะทั้งคู่
ใช่ว่าระวังขับรถระวังระวังแล้ว
ก่อนสักเดือนหนึ่งอ่ะเดือนเดือนก่อนถึงงานอ่ะ
เออ อย่าทำอะไรผาดโผนแล้วก็
ผาดโผนขนาดไปต่างจังหวัดมียังบอกลูกเลยโอ๊ยพยายามไปให้น้อยที่สุดนะลูกอย่าแบบไปอะไรมากมาย
เออระวัง อืมอืม เรื่องแบบว่าประทินผิวเนาะก็
ใช่ใช่
ควรดูแลก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนถึงสอง
โบทงโบท็อกก็
เดือนใช่
<laughs> ต้องซะหน่อย
เรื่อง ก็อย่างเจ้าสาวเจ้าบ่าวอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่แค่เจ้าสาวคนเดียวนะเจ้าบ่าวบางคนเขาก็แบบว่าไปโบท็อกซ์
อืม อืม แม่เจ้าสาวด้วยเรื่องของเรื่อง
ใช่
ก็ต้องเตรียมพร้อมอืม
ก็ต้องเตรียมพร้อมก็เราก็เลยเรื่องโบท็อกซ์เราก็ไปก่อนเลยเนาะเดือนถึงสองเดือนทำ
อืม ใช่ใช่ใช่
Ulthera ทำอะไรแบบจัดเต็มเลยแบบหกเดือน
ใช่ มันจะก่อนจะเข้าที่เนอะลูกเนาะ
ใช่เพราะว่าอย่าทำก่อนงานอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ค่ะ
มาเดี๋ยวหน้ามันจะแปลก
เดี๋ยวน่าจะแปลกเออก็ก็ควรแบบว่าทิ้งระยะนิดนึงเนาะ
อืม อืมสีผมอะไรตางๆนี่ก็ต้อ่งไปทำไว้ก่อน
ใช่ สี สีผมอย่างสีผมอย่างเงี้ยตอนนั้นแนนก็บอกให้เรามาก่อนอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ดูว่ามันจะได้เข้าที่แล้วก็พอ fade ปุ๊บมัน
อืม ใช่
fade กำลังสวยเลย
เออจริงจริงอืม
ช่วงนั้นเนาะแล้วก็ตัดผมผู้ชาย
อืม
คุณผู้ชายหรือทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงพยายามตัดผมอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ก่อนงานเพื่อ
อ่า
มันจะได้ไม่เด๋อ
อ่าแล้วก็นั่นด้วยค่ะก็ดูแลเรื่องหุ่นด้วย
เนาะ ใช
อ่าอุ้ยตอนคุณเต้นะใกล้ใกล้จะแต่งงานประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนนะผมสลิมแต่ตอนนี้เริ่มทานแล้วนี่หน้าอิ่มฟูแต่ไม่เป็นไรก็ดูโง่เฮงดีไม่ว่าไม่ว่ากัน
่ สลิม อ่าสุดท้ายสำหรับอะไรที่ควรทำนะคะก็แนะนำให้การจัดงานแบบมันสะท้อนให้ถึงตัวเอง
อืม ค่ะ อ่า
เออคือเหมือนแบบว่าให้เป็นตัวตนมากที่สุดแบบ
ใช่ใช่
อันนี้ความเห็นส่วนตัวของเรานะเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วงานแต่งงานไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นงานแต่งงานงานแต่งงานอะแล้วมันเป็นอะไร
อืมเราไม่ต้องฟังใครเยอะมากเอาตัวเราเป็นหลักอืม
ใช่ ใช่มันเป็นอะไรที่แบบเป็นงานของเราอะเราสะท้อนความเป็นตัวเรามากดีกว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราก็พูดเลยหรือเราอยากใส่อะไรเราก็ทำไปเลย
อืม ใช่ ใช่ใช่ขนาดมาถามมีอ่ะมีบอกอุ้ยลูกเอาที่ลูกนั่นเลยเอาตามลูกเลยไม่ต้องมาตามมีเพราะว่าสมัยลูกกับสมัยมีมันไม่เหมือนกันเราก็เฉยๆไปแล้วใช่ไหม
เนาะก็ ใช่ ใช่ อืม อืม
เขาก็โอ้โหล้ำไปไหนหลายแล้วบอกเอาลูกเลยเป็นเป็นหลักเลยล่ะอืม
อืม อืม มาถึงสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ หรือว่าสิ่งที่แบบรู้สึกว่าตัดตอนได้อะ
สำหรับเขานะ
สำหรับเรานะสำหรับเรารู้สึกว่าพอเราจัดงานไปแล้วเรารู้สึกว่าเราสิ้นเปลือง
อืม อืม
หรือว่าอะไรที่ไม่ควรที่เราจัดมาเราคุ้ม
อืม
เราคุ้มเพราะเราไม่ได้สเปนกับตรงนั้นเยอะเราก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็แนะนำกับทุกคนนั่นก็คือเรื่องดอกไม้
อืม อืม
จริงๆเรื่องดอกไม้เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองที่สุด แต่เราก็เข้าใจหลายๆคนว่า
อืม
โอเคงานแต่งงานมันควรมีดอกไม้ เพื่อที่มันจะได้สดชื่น หรือว่าเพื่อความสวยงามหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
บางรสนิยมไม่เหมือนกันเนาะจริงๆรสนิยมไม่เหมือนกันไม่ว่ากันบางคนอาจจะชอบดอกไม้เยอะๆแต่ด้วยส่วนตัวของเราเองอะเรารู้สึกว่าดอกไม้เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ใช่
เพราะมันใช้ไม่ถึงวันหนึ่งเลยทุกคนแล้วก็ต้องทิ้ง
อืม ใช่
อย่างวันนั้นของเราขนาดดอกไม้เราไม่ได้เยอะอะ
ใช่ จริง อืม
ยังทิ้งเลยอะยังยังเสียดายเลยเออเม่ย์ก็แบบขยันขยอให้เอากลับบ้าน
ใช่เป็นเป็นแสนเหมือนกันใช ใช่เอากลับมาจัดที่บ้านอ่ะ
เพื่อนทุกคนคือได้ดอกไม้กลับบ้านติดไม้ติดมือไปทุกคน่เลย
ใช
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าโอเค
ใช่ อืม
ขนาดเราสเกลเล็กแล้วอะเรายังรู้สึกเสียดายเลยอะแต่ว่า
อืม ใช่ใช่
ก็คุ้มกับราคาที่เราเราจ่าย เพราะว่าเราไม่ได้เยอะมาก
อ่าถูก ไม่ได้เยอะมาก
เพราะอย่างที่บอกว่าธีมของเราคือให้เพื่อนเจ้าสาวเป็นดอกไม้ให้แทน ก็คือไปไปเน้นตรงนั้นแทนนะเนาะมีอะไรที่มันทดแทนกันได้อะอืม
ใช่ใช่ อืม อืมก็คิดคิดเผื่อคิดเผื่อมีอะไรจ้าลูก
อีกอย่างหนึ่งเรื่อง budget
อืม
จริงๆแล้วอ่ะอย่างบางคนก็บอกให้ตั้ง budget ไว้
อ่า
นะสำหรับงานแต่งอ่ะแต่สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าพยายามตั้งเกินๆไว้นิดนึง
อืม อืม
แบบสมมุติว่าเราอยากจะตั้งงานสักอ่าห้าแสนสมมติห้าแสนตั้งเกินไว้สักนิดนึงสักแบบแปดแสนเพื่อที่ว่าพอถึงงานจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้ห้าแสนตามที่ทุกคนต้องการหรอก
อ่า อืม อ่าอ่า มันใช่มันต้องบานออกไป
มันบานไปมากกว่านั้นเยอะมากๆคือเราตั้งให้มันเกินเกินไปนิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่รู้สึกตกใจอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่
แล้วเราจะได้เตรียมพร้อม
ใช่
เนาะอืม
เพราะว่า budget ของงานหมั้นกับงานแต่งมันจะแยกกันอยู่แล้วไงเพ่ราะฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะเป็น
ใช เช้า
budget ทางตอนเช้า
อันนี้แล้วแต่ครอบครัวเนาะ
อ่าแล้วแต่ครอบครัวเพราะว่าเราทางเราถือว่าเราเป็นฝ่ายหญิงอ่ะเราก็ต้องเป็นคนจัดงานเช้าทางฝ่ายชายเขาก็จะเป็นงานบ่ายงานเย็นไปอะไรเงี้ยก็ budget กันคนละคนละ budget ก็ต้องเผื่อทั้งสอง
อืม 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 อืม
budget เลยนะบอกไว้ก่อนเพราะ
อ่าใช่
budget เย็นเนี่ยอาจจะบานมากกว่าเราเพราะเขาจะมีทั้งดนตรี
ใช่ ใช่
มีถ่ายรูปอะไรของนางก็ไม่รู้ที่นางอยากมีเยอะแยะไปหมดก็แล้วแต่
มี after มีอะไรอย่างเงี้ย อืมก็อย่างที่บอกว่าอย่า limit เยอะเกินเกินไปอย่า limit ตัวเอง
อืมใช่
อย่าบังคับตัวเองก็เกินเกินมานิดนิดหน่อยหน่อยๆจะได้ไม่เครียดใช่เนาะ
ใช่ใช่ นิดหน่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่สนุกด้วยเออมันจะไม่สนุกอ่า
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าตามใจคนอื่นตามใจตัวเอง
อืม
เพราะนี่คืองานของเรานะคะ
ใช่
พยายามแบบปฏิเสธถ้าไม่ชอบเนาะ
อืมอืมใช่ใช่
จะได้ไม่เสียใจทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็อย่า stress มาก อย่าเครียด
อืม
เพราะว่าถ้าเครียดแล้วจะยิ่งลนยิ่งโลก
อืม
ทุกอย่างจะพังทลาย เรานี่ชิลมาก
อืม
ชิลจนวินาทีสุดท้าย
จริงแต่โอ้โหตอนนั้นขนาดแบบว่าโควิดนี่นะให้ให้แค่ห้าคนเลยเงี้ยโอ้ก็พยายามนะทำใจเออไม่นะลูกคิดว่านะเนี่ยฟังหมอคนนี้มานะก็บอกว่าเดือนตุลาได้นะลูกเดือนมาได้คือเราก็พยายามทำเออเข้าข้างตัวเองตลอด
ก็พยายามคิดเข้าข้างตัวเองอ่ะไม่เครียดอ่ะเออ
แม่ก็แบบโอ้ยจัดนู่นจัดนี่เขาก็จัดนู่นจัดนี่คือจัดเหมือนแบบว่าเราได้จัดงานอะทั้งที่กลางเดือนแล้วนะ
อืม อืม
ถึงจะมารู้ว่า ว่าจัดได้ประมาณห้าสิบคนแล้วพอจากกลางเดือนปุ๊บค่อนๆเกือบถึงงานอ่ะอ่ะ
เกือบถึงงานอีกห้าวันอ่ะ
ได้ถึงร้อยโอ้โหคือทุกอย่างนี่นะคือจุกมากจุกใกล้มากลนเรามากแต่เราก็แบบพยายามแบบขยับชิลไปเรื่อยๆจน
อืม จริง พยายามอย่าเครียด
ใช่จนสามารถอ่ะจนสามารถ
เนาะ แล้วก็วันงานก็อย่าเครียด ถ้าเรามี
ใช่
planner มี organizer แล้วเราทิ้งเลยทุกคนเราสวยอย่างเดียวเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้
จริง ใช่ใช่
enjoy the moment แล้วก็ enjoy กับงาน
ใช่
เราเราคืออย่างเราอย่างเงี้ยเราไว้ใจ planner เราไว้ใจ organizer เราคือทุกอย่างจบ
อืม ใช่ช่วยได้เยอะมากอืม
เราไม่เครียดเลยทุกคนเราแค่ทำตามที่พี่เก่งบอกทำตามที่
อืม
organizer บอกทำทำตามที่คุณเพร์ลบอกว่าโอเคทำตาม
อืม อืม
sequence ทุกอย่าง แต่นอกนั้นคือ
อืม
enjoy the moment นะคะ
ใช่
ก็นั่นแหละสำหรับงานแต่ง
แล้วก็ อย่างเรื่องเรื่องอะไรอย่างเวทงเวทีลูกก็เขาก็มีเพื่อนที่ดีไงเขาก็มาทำการบ้านกันเออว่าฉันชอบแบบนี้นะ
ใช่ ก็ไว้ใจใช่อืม
backdrop แบบนี้เวทีแบบนี้มาให้มีดูเออ
เอ อ คือจริงๆ ถ้าสำหรับคนอื่นอะถ้าไม่ได้แบบอย่างของเราเราโชคดีที่ว่าโอเคเราเรามีเพื่อนที่ทำให้ก็คือเมย์นะ
อืม เพื่อนสนิทอืม
Create and Co นะคะทุกคนว่าคนอื่นที่ไม่ได้มีเพื่อนที่ทำให้ ก็ก็ลองคุยหลายๆเจ้าดูใช่ลองคุยหลาย
คุยกันเยอะ
ๆ เจ้าลองให้เขา pitch มาว่าชอบไม่ชอบคุยให้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุดเพราะของเราเราแค่โชคดีว่าเพื่อนรู้ใจ
ๆใช่ใช่ อืม จริง เออรู้ใจจริงๆ
เพื่อนรู้สไตล์เพื่อนรู้ taste ก็เลยจบ
อืม โอ้โหเวทีนี่นะเพื่อนที่รู้ใจจริงๆเมย์เนี่ยเป็นคนคิดให้เองเลยนะเอาเอามาให้มีดูนะมีนี่เมย์คิดให้แบบโอ้ตายแล้วลูกผ่านเลย
อืม
จบเลยลูกไม่ต้องคิดมากอ่ะแต่
อืม
backdrop นี่ก็ไปหาใน Pinterest เอามาให้มีมีดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะไปพ่นสีให้เลยเหรอบอกยังบอกลูกทำได้ด้วยเหรอ
ทำได
เมย์จัดการได้ทุกอย่างโอ้โหออกมานี่ประทับใจมากเก่งมากคุณเมย์ขายอมรับนะคะลูกอืม
้ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับงานแต่งงานนะคะมารีวิวเนาะว่าสุดท้ายแล้ว
จ้ะ ค่ะ อ่า
overall ทุกอย่างสรุปแล้วเป็นอย่างไร ก็
อ่ะ
มาสรุปให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะกรุบกริบกรุบกริบค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย